มาครับมากินแกงเห็ดตำถั่ว ทอดเนื้อหมูแดดเดียว และก็ข้าวร้อนร้อนนำกันเด้อครับพี่น้อง เพื่อนเพื่อนทางบ้านก็สามารถเตรียมกับข้าวมาไว้รอเลยก็ได้เด้อครับผม เดี๋ยวผมพาไปเฮ็ดแนวกินกันต่อ ขั้นตอนแรกผมก็สิต้มน้ำตะไคร้ให้น้ำสีมันออกแล้วก็ใส่หอมแดงลงไป หลังจากนั้นพริกลงไป หลังจากนั้นน้ำปลาแดกลงไป แล้วก็เติมเกลือลงไปครับผม ใส่เห็ด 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 และก็ใส่เห็ดต่อไปครับผม ใส่เห็ดลงไปเลยครับ มักกินหลายส่ำใดก็ใส่ลงไป คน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 แหน่จักหน่อยครับผม หลังจากนั้นบ่พูมพร่ำทำเพลงใส่ผักลงไปครับผม มักผักหยังก็ใส่ได้เด้อครับ แต่ส่วนตัวของผมสิใส่ผักอีตู่ครับผม หน้าตาจะออกมาเป็นประมาณแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็สิตักเสิร์ฟครับผม น้ำแกงเห็ดของเราก็สิสีใสใสจักหน่อย สีคือชาเด้อครับผม
มา
ต่อกันที่ทอดเนื้อแห้งครับผม เนื้อแห้งก็แซ่บแซ่บเด้อผมมักกิน กินประจำเลยครับตัวนี้ทอดออกมาให้ได้สีงามงามตามที่เพื่อนเพื่อนต้องการได้เลยครับ โอ้โห ของผมนี่น่ากินสีนี่เหลืองจ๋อยเหลืองจ๋อยนะครับ หลังจากนั้นก็เสิร์ฟใส่จานครับผม ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ตักลงไป เทลงไป มานึ่งข้าวกันต่อเลยครับผม ข้าวเหนียวของผมก็จะประมาณนี้เด้อครับ มื้อนี้ผมสินึ่งข้าวฮางเด้อครับ ข้าวเหนียวข้าวฮาง หลังจากนั้นตำถั่วต่อ ใส่พริก ใส่กระเทียมลงไป ตำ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  แล้วก็มาใส่ฝักยาวผมก็สิบิดบิดใส่เอาเด้อครับผม
ถั่ว
พ่อผมเลาบอกว่าให้บิดใส่เอามันจั่งแซ่บ ก็ตำจนละเอียดเลยครับผม ต่อไปใส่บักเขือเทศและก็บีบบักนาวลงไปใส่น้ำปลาร้าแซ่บแซ่บของเรา อันนี้ก็สิเป็นน้ำบักขามเปียกที่ผมใส่เจือจางนะครับ อย่าลืมผงชูรสเป็นอันเด็ดขาดครับ ตำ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  ลองซิมเบิ่งครับ ซิมแล้วก็ใส่น้ำปลาเสิร์ฟได้เลยครับผม เบิ่งครับ น่ากินบ่ครับผม อ่ะ ไปเบิ่งกันครับ โอ้โห ก็สิได้ประมาณนี้ ผมแซ่บแซ่บอีหลีเดะพี่น้อง ข้าวฮางเด้อ มื้อนี้ข้าวเหนียวข้าวฮาง ไปกันต่อ
ชีเสิร์ฟเด้อครับผม